สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนกำลังตามหานะครับผมรถ Eco Car ราคา สามแสน ต้นอยู่นะครับผมปีใหม่ไมล์น้อยนะครับผมคันนี้เบิร์ดนำเสนอเลยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ครับผมคันนี้เป็นนะ Mitsubishi Attrage นะ หนึ่งจุดสอง Eco Car สาม สูบปี ยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่น กว่า ราคาบอกก่อนเลยครับ จับต้องได้แน่นอนคันนี้ นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกเจ็ดพัน เท่านั้นนะ ได้รถเก๋ง Eco Car สภาพป้ายแดงไปขับเลยนะ ใส่ล้อมงล้อแม็กมาให้ครบหมดแล้วนะครับผมนี่เป็นยังไงครับผม อ่ะมาครับ เดี๋ยวเบิร์ดพาชมเลยนะว่า Mitsubishi นะครับผมตัว Attrage คันนี้เนี่ยนะครับผมนะ มีความสวยความเดิมนะ คุ้มค่าคุ้มราคายังไงปะรับชมกันครับ นี่ หน้ากระจังโครเมียมสองเส้นสวยใหม่นะครับผมโลโก้มิตซูบิชินะครับผมสามแฉกตัวนี้นะเงาเงางามงามกันเลยนะ ตัวกันชนหน้าครับผมนะ ช่องลมนะดำดำด้านด้านแบบนี้เลยนะ ไม่ซีดไม่แตกไม่หักนะ อยู่ในสภาพนะ สวยสมบูรณ์เลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาสีขาวอยู่นะ ถือว่าสวยมากๆเลยคันนี้ นี่ ไฟหน้านะครับผมตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับเลนไฟสวยใสไร้คราบเหลืองใหม่ๆงามๆเงาๆแบบนี้เลย นะฮะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วคู่หน้านะครับผมเป็นฮาโลเจนนะ สภาพสวยใหม่เลย ไม่ผิดหวังครับคันนี้นะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถเป็นเจ้าของ Mitsubishi Attrage คันนี้ได้นะครับผมขอแค่ถูกใจรถนะครับ โทรหาเบิร์ดเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับไฟแนนซ์อนุมัติ เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับอนุมัติเสร็จปุ๊บไม่สะดวกมารับบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมเอารถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เรามีบริการให้เช่นกันนี่เป็นไงครับ ผิวพรรณดีผิวพรรณงามนะครับผมข้างหน้ามีโครเมียมตัดเล็กน้อยนะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะตัวนี้ นี่ รูฉีดน้ำฝนเขาอยู่ตรงฝากระโปรงนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ รอยต่อกันชนหน้าแผงยึดกันชนหน้าแนบชิดติดสนิทไม่มีอ้าไม่มีเพเยอเลยนะต้องบอกก่อนเลยคันนี้นะ เป็นสีขาวสภาพใหม่จริงๆนะครับผมเหลี่ยมสันประตูคมชัดเจนลักยิ้มไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนแทบมองไม่เห็นเลยนะ สภาพมือสองอ่าขอขอประทานโทษนะ สภาพป้ายแดงนะ แต่อยู่ในรถมือสองนะคันนี้นี่ อาร์ อี สีน้ำตาลไหมสภาพสวยใหม่เลยนะ เอาใจวัยรุ่นกันหน่อยล้อแม็กสวยๆเลย คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมออกไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบนะฮะนี่โช้คสปริงเดิมนะซุ้มล้อเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันรั่วซึมเลยนะหมดหมดยึดครบหมดนะครับผมนี่พื้นบันไดนะครับผมยื่นออกมานะ ให้มันตัดเป็นสีโทนดำขาวนิดหน่อยนะฮะ อ่าสวยมากครับมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วฝั่งนี้ กระจกมองข้างครับผม standard เดิมแท้โรงงานสีขาวนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมติดฟิล์มดำๆมืดๆแบบนี้แล้วรอบคันนะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้านะ จัดไปนะคันนี้นะ ไม่มีใครเห็นแน่นอนว่าเราแต่งหน้าในรถนะฮะตัวนี้ กันสาดข้าง สี่ ชิ้นนะครับผมสีเสากลางนะ สภาพใหม่ๆเลยนะ สติกเกอร์เสากลางริ้วรอยแทบไม่มี นะแล้วก็ตัวคิ้วรีดน้ำนะ ขอบยางด้านล่างนะ ถือว่าใหม่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเองครับผมได้ Mitsubishi Attrage นะครับผมเกรดรุ่นไหนเดี๋ยวผมให้ดูใบสคบเลย นะคันนี้ใบสคบนะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ไมล์สี่หมื่น ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมรถมือเดียวนะโอ้โหเป็นไงครับผม เบาะผ้าเดิมแท้โรงงาน standard ไม่ขาดไม่ย่นนุ่มจัดเลยนี่เป็นไงครับผมสภาพใหม่นะฐานบงฐานเบาะใหม่หมดเลยนะที่สำคัญเขาได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้าแล้วนะ Eco Car ฟังก์ชันขนาดนี้นะโหดูพี่ๆแผงประตูข้างนะแผงข้อสวิตช์เป็น Kevlar สีดำวัสดุห่อหุ้มถือว่าใหม่อยู่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเบิร์ดสตาร์เครื่องให้ดูดีกว่านะให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์ดูเลขไมล์กันเลย กุญแจเป็นแบบนี้นะฮะนี่หุ้มซิลิโคนมาให้เรียบร้อยนะอ่ะโอเค เครื่องฟิสสตาร์ติดง่ายนะผมเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด มาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับระบบ Start Stop System มีมาให้แล้ว คอนโซลหน้าใหม่ๆนะริ้วรอยไม่มีเลย สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะเอาไปใช้งานกันได้เลยนะเติมน้ำมันเต็มถังครับเหนื่อยมากๆครับกว่าจะหมดขออนุญาตพูดได้เต็มปากเลยนะคันนี้ หน้าจอสัมผัสมีมาให้แล้วนะใช้งานได้ปกติยังไม่มีกล้องมองถอยมา แอร์ Underlock มือหมุนปกตินะครับผมระบบ Start Stop Stop System สามารถปิดได้จากทางนี้นะครับผมติดไฟแดงแล้วเครื่องดับแต่แอร์ติดเครื่องเสียงอะไรติดหมดนะกดปิดได้ ฐานเกียร์ออโต้ดำเงา Piano Black นะเกียร์ขั้นบันไดนะเพิ่มความปลอดภัยแน่นอนนี่เป็นไงครับผมเบรกมองเบรกมือสภาพใหม่เลย นะฝ้าเพดานนะครับผมเชื้อรงเชื้อราไม่มีเลยนะเหมาะสมกับรถป้ายแดง แต่อยู่ในสภาพอ่าขอประทานโทษนะรถมือสองนะแต่อยู่ในสภาพป้ายแดง นะแบบนี้นะครับผมใครที่ตามหาอยู่นะไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมอะไรนะเป็น multifunction แล้วตัวนี้นะไม่รอกไม่ร่อนเลยนะครับผมสภาพป้ายแดงมายังไงก็ยังอยู่แบบนั้นเลยนะครับผมนี่ถ้าไม่เชื่อผมนะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันนะครับผมนะนี่ นะสีเสาหลังเก๋งนะครับผมเงาเงางามงามกันเลยนะตัวนี้ ย้ำขอบกระดูกงูใหม่ๆนะครับผมหัวน็อต ฝาโปรงนะบานพับนอกบานพับในนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย สติกเกอร์นะแรงดันลมยางชลงฉลากอยู่ครบหมด ผิวดีมากคันนี้นะไม่แพงคันนี้ครับสามแสนหนึ่งหมื่นเอาไปเลย <coughs> ประทานโทษครับอ่ะเบาะผ้านะด้านหลังนี่โหเป็นไงครับอีโค่คาร์น้อยคันที่จะมีตัวที่วางแก้วนะครับบอกก่อนนี่ที่วางแก้วสองใบนะครับอีโค่คาร์ รถติด ไม่ต้องกลัวนะอีโค่คาร์เอาอยู่สภาพเบาะใหม่ๆแผงประตูใหม่ๆเลยโอ้โหเป็นไงพี่ นะรถเก๋งอีโค่คาร์เครื่องพันสองสามสูบราคา สามแสนหนึ่งหมื่น ปียี่สิบไมล์สี่หมื่นครับผมไม่แพงแน่นอนครับราคาสมเหตุสมผลนะฮะนี่ แม็กสภาพสวยเลยนะอ่าปกติอาจจะเป็นล้อกระทะฝาครอบก็แล้วแต่นะอันนี้เบอร์ไม่แน่ใจนะแต่เจ้าของคันเดิมใส่ล้อแม็กมาให้แล้วหรือเซลล์แถมมาให้อันนี้นะฮะ บอดี้นะครับผมสภาพสวยเลยนะชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตหลังยังใหม่อยู่นะครับตัวนี้อ่าผิวพรรณดีบอดี้สวยนะครับผมมีจะงอยตรงนี้เขาเรียกตูดเป็ดนะอ่าติดมาให้เป็นสีดำด้านสภาพสวยใหม่เลยนะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะโอ้โหดูดิพี่ๆเลนไฟท้ายเงาเงางามๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีร่องรอยร้าวร่องรอยขีดข่วนเลยนะตัวนี้ โลโก้ Attrage ติดครบไฟท้ายใหม่ๆนะฮะสัญลักษณ์มิตซูติดครบนะครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมด้านท้ายนะครับผมว่ากว้างแค่ไหนนะฮะขออนุญาตนะอ๋อต้องไปเปิดจากด้านหน้านะครับผมโอเค นี่ถ่ายเรียวเลยนะ ใครสนใจนะโทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นพี่ๆโอ้โหได้รถไปใช้งานกันแบบสบายๆเลยฝนตกแดดออกไม่ต้องกลัวนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะด้วยคันนี้โอ้โหเป็นไงครับผม โอ้โหถาดท้ายมีมาให้แล้วนะฮะ สภาพใหม่ๆครับผมท้ายกว้างๆนะครับผมแบ่งสัมภาระค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะตัวนี้นะกลิ่นจะไม่รั่วไหลไปข้างหน้าแน่นอนนะครับผมนี่ สภาพใหม่ๆอ่าให้ดูนะให้ดูซีลได้ดูซีลท้าย ยางอะไหล่ไม่มีนะตัวนี้นะอ่า ซีลเดิมๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับผม สำหรับใครที่กำลังตามหารถเดิมๆนะครับผมนะมือสองคลาสเกรด A นะครับผมนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะ A บวกบวกนะฮะนี่ โอ้โหพี่ๆดูบอดี้ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ สวยทุกจุดเลยแล้วแผงกันชนหลังนี่แนบชิดติดสนิทเลยนะรถเดิมจริงๆคันนี้ นะล้อแม็ก สภาพใหม่นี่ดู ซุ้มล้อโช้คเดิมหมดนะเดิมทั้งคันเพิ่มเติมคือชุดแต่งกระล้อมาให้คันนี้นะครับผมอ่าสีเงามากคันนี้ นี่ เบาะไม่มีขาดเลยนะ ถือว่าราคานี้เนี่ยถือว่าถ้าเทียบกับออปชันที่ให้ไปเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆนะครับผมคันนี้ใครเครดิตดีนะเงินไม่ต้องใช้สักบาทเลยนะเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้นะครับผมขอแค่ถูกใจรถพอนะ ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับผมต้องการมารับรถด้วยตัวเองนะครับผมต้องการรับรถวันนี้เลยโทรมาก่อนเบิร์ดนัดไฟแนนซ์ให้นะพนักงานสลิปเงินเดือนเอาสลิปเงินเดือนมาอย่างเดียวพอนะ statement เดี๋ยวมาดึงเอาหน้างานนะไฟแนนซ์เซ็นรอผลประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ขับรถคันนี้กลับไปได้เลยนะฮะ Attrage Attrage นะผมบอกก่อนเลยนะมิตซูบิชิเขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะ ราคานี้กระจกไฟฟ้าแล้ว นะ ไม่แพงเลยนะ แล้วก็ตัวแม็กเห็นไหมครับ สภาพสวยสี่วงนะครับผมโช้คเดิมๆเลยนะคราบน้ำมันน้ำมันมันไม่มีรั่วซึมแน่นอน นะครับ มาครับผมเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะว่าห้องเครื่องของเขาจะสวยใสสะอาดยังไงและเดิมยังไง เดี๋ยวเบิร์ดพาชมทุกจุดละเอียดเลย มาครับผมนี่ อ่าเปิดฝากระโปรงมานะครับผมขออนุญาตวางมือถือสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายเรียวๆเลยนะ เครื่องยนต์นะพันสองสามสูบสิบสี่วาล์วต้องบอกก่อนเลยนะ เครื่องพันสองตัวนี้เนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองจากผู้ใช้จริงเขาบอกประมาณถ้าวิ่งทางไกลนี่มีแตะยี่สิบนะรถติดมีสิบแปด สิบเก้านะตัวนี้แต่จริงๆแล้วเขาเคลมน้ำมันยี่สิบกว่าโลลิตรขึ้นนะอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะว่า Eco Sticker ตอนออกจากป้ายแดงมาเขาเคลมมาเท่าไหร่ของทางของทางมิตซูนะ หม้อลมเบรกกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนะเบ้าโช้คตัวนี้ซีลแน่นๆเลยนะเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยเลย เอ บี เอส จัดมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้นะขับขี่ปลอดภัยเพิ่มเติมคือเพิ่มเติมคือความมั่นใจนะครับผมนี่ คานเดิมๆตรงๆไม่มีคดไม่มีงอเลยนะต้องบอกก่อนเลยนะคันนี้เดิมสนิทเลย แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานกันด้วย ฐานแบต สภาพป้ายแดงครับผมอ่ะสภาพป้ายแดงอย่างนี้ดีกว่าสภาพป้ายแดงรถสามปีนะ รถสามปีนะหัวน็อตสวยๆนะวารันตีนะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำไฟไหม้สำเนาเล่มไม่สูญหายซื้อขายโอนได้ปกติแน่นอนนะครับมั่นใจจริงครับรถสวยคลาสเกรด เอ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับผมมกติดครบนะครับผมเม็ดอาร์ตครบทุกจุดชัดๆเลยฝากระโปรงนะจะมีตัวแผงกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เอาเป็นว่าใครถูกใจนะครับผม Attrage คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อย หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ไมล์สี่หมื่นสภาพป้ายแดงคันนี้ โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมถ้าถูกใจคันนี้ถือว่าเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบิร์ดผิดพลาดประการใดนะครับผมเบิร์ดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรถสวยคลาสเกรด เอ Attrage คันนี้นะครับสวัสดีครับแล้วโทรมานะครับ